สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมบ้านพังโมเบลนะครับ แม่แม่ก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มี นะครับ วันนี้มีผลไม้หวานๆนะครับ จากแม่พระใจดีใจบุญนะครับ
ดูของไปดิ
ท่านต่างประเทศนะครับ คุณแม่จอยนะครับ ใจดีใจบุญท่านให้นะครับ ค่ากับข้าวแล้วก็ นะครับ ค่าผลไม้ 1,000 คะแนนนะครับ ลูกๆก็นะครับได้ซื้อนะครับกับข้าวไปแล้วนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนนี้นะครับตอนกลางตอนเที่ยงเราก็ไปตลาดมานะครับ แม่ๆไปซื้อนะครับ มา1ลังนะครับ นี่เป็นอะไรนะครับนี่แม่ๆเดี๋ยวจะให้พ่อควานเป๊กนะครับ มาดูนะครับ แม่ๆก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่จอยที่นะครับ เมตตานะครับ วันนี้ก็ได้ไปจัดมาแล้วให้กับนะครับ วันนี้ให้น้องช้าง3เชือกนะครับ ได้ทาน นะครับน่าจะมีอยู่32ลูกนะครับ แม่ๆนะครับถามแม่ค้านะครับแม่ค้าบอกว่า32ลูกนะครับ แม่มาลุ้นกันนะว่าเป็นอะไรผลไม้อะไรนะครับเนี่ยแม่เดี๋ยวจะให้พ่อควานพังดีวานะครับ เป็นคน แกะนะครับดูนะครับแม่ๆเดี๋ยวจะไปกันเลยครับเดี๋ยวจะไปหาน้องช้างเชือกแรกนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เราจะไปหาน้องช้างเชือกแรกเลยนะครับนี่แม่ๆมาดูกล่องเซอร์ไพรส์นะครับ จากแม่จอยวันนี้
ครับไปมาดูครับ
นะครับน้อง นะครับแม่ๆให้ปูเป้เชือกแรกนะครับ แบ่งกัน นะครับเชือกละ10ลูกนะครับแม่ๆเชือกละ10ลูก อ้าวป้อน
ไปครับ
มาถึงแล้วนะครับปูเป้ ก็เป็นมืดๆป้อนเลยครับ เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วครับนะเปิดแล้วนะครับ
โอ้
ครับ
ชำแท
โอ้
มนะครับนี่แม่ๆโอ
เต็ม้ โอ้เยอะเลย
หวาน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 นะครับ
หวานๆฉ่ำๆนะครับ
ผลไม้หวานหวานวันนี้ อ้าวจัดเลยครับ
10 ลูกครับ
สาวสวย10 ลูก
เลยครับ
อธิใจสวยก่อนเร็ว
ดีจ้าก่อนเร็ว
เสียงสวยก่อนเร็ว
เสียง
เสียงก่อน โอ้โหยำอยู่
จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเสียง
โอ้ สาวปูเป้
จ้า 2 ลูก
แซ่บๆนะครับนี่แม่
ขอบคุณสำหรับผลไม้นะครับผม แม่ยังล่ะ
แม่จอยครับ
แม่จอยนะครับให้ปูเป้ทานอร่อยมากเลยครับ
3 ลูก
มันหวานฉ่ำๆสดๆจากตลาด
4ลูกครับ
<laughs> สดๆจากสวนนะครับ <laughs>
5 ลูกครับ
ให้นะครับเชือกละ10ลูกนะครับนี่แม่
6 ลูก
ปูเป้6ลูกแล้ว
กินเยอะจังเลย
โอ้ยเสียบหลายพนะ
ค่อยๆกิน
โอ้ยหิวมากนะแม่
7 ลูกครับ
โอ้ยปกติคือได้ทานแต่กล้วย <laughs> เสียบหลายนะครับนี่แม่เสียบหลาย
8 ลูก
8ลูกแล้วนะครับนี่8ลูก
9 ลูกจ้า
9ลูก
อร่อยอร่อย
10ลูกแซ่บๆนะครับแม่ๆจัดผลไม้หวานๆตอนกลางวัน แล้วก็ต่อไปไปหาโมเบลเลยครับ
โอเบลจ้า
เสียงสวยๆเร็วโมเบล
โอเบลเร็ว
เสียงสวยๆก่อนเร็วหนู เสียงสวยๆก่อนมาดิจ้าเร็ว เสียงสวยๆก่อนเร็วยำอยู่จะผมให้เด้อเสียงสวยๆก่อน
เสียงก่อนเสียง
ขอเสียงก่อนเร็วขอเสียงก่อนเร็ว เอารัวๆรัวๆรัวๆเอารัวๆก่อนเสียงใหม่เสียงใหม่ก่อนเร็วเสียงใหม่เร็ว
ยังใหม่แล้ว
เสียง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 เลยเสียง
ยื่นให้ไหมยื่นให้ยื่นให้
ครับ
เสียงสวยๆก่อนเร็วเสียงสวยๆก่อน
เสียงก่อนเสียงเสียงเสียง
เสียงก่อน
เอ้ย
เสียงก่อนเสียงก่อนเร็วเสียงก่อนเร็ว
โอ้ย
เสียงเสียงหวานเสียงหวาน
เสียง เสียงมาเร็ว
เสียงหวานก่อนเสียงก่อนเสียง
เสียงไม่ออกแล้วเอาเสียงเร็วเสียงก่อนเร็ว
เสียง
ยำอยู่
เสียงก่อนเสียงก่อน
เสียงก่อนเร็วขอเสียงก่อนเร็ว
เสียงก่อนเร็ว
โอ
เสียง้เสียงก่อนเสียงเสียงรัวๆเสียงรัวๆเสียงแอบแอบ
ย โอ้ย
ครับสองลูกครับ
จัดเลยครับพ่อควายจัดเลยผลไม้หวานๆ
กินคนละ10 ลูกแล้ว
สาม
โอ้ยทางนู้นก็หิวอีกนะครับผมแม่ๆขออีกแล้วปูเป้วันนี้อยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่แม่ๆ5ครับ
ห้าครับผม
โอ้ยอร่อยมากนะครับนี่แม่ๆโอ้ยพุ่นอะ โอ้ยเสียบหลายแอปเปิลมีแต่ลูกสวยๆเลยนะครับ
ครับ
แอปเปิล
แล้วก็เจ็ดด้วย
เจ็ดกินเร็วกว่านะครับแม่ๆ
กินเร็วมากเลย
<laughs> คนเป๊กบอกว่ากินเร็วนะครับ
แปดครับ
โอ้ ย
เก้า อุ้ยเดี๋ยวใจเย็น จับเร็วเลย10ครับ
10ครับ โอ้ยแสบๆครบแล้ว
ครบแล้วจ้า
ครับครบแล้วเอาอีกให้หนึ่งลูกก็ได้เพราะว่ามันมี32เอาให้โมเบลอีกหนึ่งลูก
เอา โมเบลหนึ่งลูกจ้า
โมเบลนะครับตะกะสาวสวยนะครับนี่แม่ๆ
กินเยอะอ้วนแล้ว
หิวมากโอ้ย
เย็บครับเย็บ
เอา ครบแล้วโอ้ยผลหนาโยนใส่โยนใส่นะครับ ครับกราบขอบพระคุณแม่จอยนะครับไปครับไปหาดีวาเลย อีก10ลูกนะครับนี่แม่ๆ โอ้ยทางนู้นก็หิวอีกแล้วผุนแม่ๆทางนู้นก็หิวอีกแล้วปูเป้ <laughs> ไปกันเลยครับ อันนี้เราปลูกสเตย์แล้วก็วันนี้ก็ได้กิน ต้นกล้วยนะครับแม่ๆอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะครับขอคุณยายนะครับท่านให้มาทาน ต้นกล้วย 4-5 ต้นไปเลยครับไปเลยพวกควัน ดีวานี่ก็จะอยู่หลังเมมนะครับอยู่ไกลเพื่อน
ไม่มีที่ปลูก
วันนี้ที่ผูกก็ คับแคบนะครับแม่ๆ เราดึงสเตย์เอานะครับ ต้นไม้นะครับเพราะว่า เป็นคลองน้ำต้นไม้ก็อยู่นะครับติดคลองน้ำด้วยไม่กล้าผูกนะครับแม่ๆน้องช้างก็เลยได้ผูกขึงสเตย์เอานะครับนี่ แล้วก็อีกเชือกนะครับนี่แม่จอยครับนี่แม่ๆทุกท่าน ผลไม้อีกนะครับ10ลูกนะครับ10ลูกสวยๆเอาไปดีใจสวยๆเร็วเอาออกกันหน่อยพี่ออกกันออกกัน
สวัสดีจ้าเด้อ
นี่นะครับแม่ๆสวยๆ สาวดีวาก็จะได้นะครับคุณยายดีวาบอกว่าหิวแล้ว หนูหิวแล้วแม่ๆหนูหิวแล้วคนนะ <laughs> เอาเสียงสวยๆก่อนเร็ว เอาป้อนเลยครับคุณยายหิวแล้วคุณยายหิวแล้ว
ครับหนึ่งลูกครับ
คุณยายกินเป็นไหมนี่คุณยาย
กินเป็นจ้า
<laughs>
สามลูกครับ
โอ้ ย โอ้ยพ่นน่ะ คือจะเป็นตาแสบเนาะคุณยาย
อร่อยไหม เขาบอกว่าอร่อยอยู่
<laughs> โอ้ยแสบหลายแสบหลาย
5 ลูกครับ7 ลูกครับผม
ครับป้อนเลยครับสุดท้ายแล้ว คุณยายก็จะกินช้ากว่าโมเบลหน่อยนะครับนี่แม่ๆคุณยาย
เคี้ยวไม่ทัน
<laughs> คุณยายว่าโอ้ยแสบแห้ง ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะครับนี่แม่ๆนานๆทีถึงจะได้กินถึงจะได้ทานแอปเปิลนะครับแม่ๆวันนี้ก็เข้าตลาดมานะครับจัดแอปเปิลมาเพราะว่ากล้วยช่วงนี้ก็ราคาสูงนะครับแม่ๆราคาสูงมากก็เลยจัดแบบแอปเปิลมาให้สาวๆได้ทานกัน
อร่อยมากเลย 8 ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่จอยนะครับที่เมตตานะครับให้กับ
9 ครับ
นะครับ ให้กับช้างนะครับชาวช้างเรานะครับทั้ง3 เชือกเลยนะครับ
ครับผม10 นะครับขอบพระคุณมากนะคร
ขอบพระคุณคัรับ
บขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ เรียบร้อยใช่ไหมนี่คนเป๊ก
เรียบร้อยนะครับหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แม่ๆหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
กล่องเดียวนะครับ <laughs> สาวๆ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่จอยนะครับที่เมตตาให้กับนะครับสามสาวก็ขอให้แม่จอยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานนะครับที่เมตตาให้ตลอดนะครับก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่นะครับอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากครับแม่จอยครับ
สามสาวสามสาว
เดี๋ยวเราจะไปดูสาวๆนะครับทางนู้น สาวๆเราก็จะอยู่ทางนู้นนะครับแม่ๆวันนี้อยู่ห่างไกลกันเลยนะครับแต่ว่าปูเป้กับโมเบลอยู่ติดกันเพราะว่าผูกต้นไม้แล้วก็ผูกใส่ล้อรถด้วยนะครับแม่ๆวันนี้ ที่ผูกวันนี้ครับแคบแต่ว่าอาหารก็คือดีนะครับอาหารมีเยอะ ปูเป้ก็บอกว่าปูเป้บอกว่าหิวอีกแล้วหิวหิว อ้าปากรอเลยนะครับเห็นกล่องผลไม้เยอะๆนะครับแม่ๆปูเป้ นี่นะครับแม่ๆบริเวณทางนู้นก็ทีมงานก็จะพักอยู่ทางนู้นนะครับบริเวณ นี่แม่ๆกินต้นกล้วยแซ่บๆไม่ให้หนูอ้วนจะได้ยังไงนะครับนี่ แซ่บหลาย กินแล้วก็หลับตาจุ้ยๆนะครับเนี่ยโอ้ย นี่สวนปูเป้ก็จะอยู่ติดกันนะครับนี่แม่ๆปูเป้สาวปูเป้ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับน้องโชคก็จะขออนุญาตนะครับแม่ๆลงไลฟ์นะครับลงคลิปนะครับแม่ๆไว้เจอกัน ใหม่นะครับคลิปหน้าก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ